ลอยลมโบยบินมา จากขอบฟ้าไกล เพียงคะนึงถึงเธอ พาใจลอยละเมอ หัวใจ พร่ำเพ้อ ว่ารักเธอ เรยา
ก็ สำหรับเรยาถ้าเทียบกับนวนิยายหรือว่าละครเรื่องอื่นๆที่เราเคยชมกันนะคะก็คงจะเรียกว่า
ค่ะ
ไม่ได้ตรงกับมาตรฐานหรือว่าสเปคของนางเอกละครไทยเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆชมว่าเขาก็คือคนคนหนึ่งก็คือผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งก็มีความเป็นมนุษย์มีรักมีโลภมีโกรธมีหลงอะไรเงี้ยแล้วก็มีเรื่องราวการต่อสู้อะไรของเขาซึ่งจริงๆแล้วชมว่า
ค่ะ
ในละครชีวิตของทุกๆคนเราก็เป็นนางเอกในเรื่องของเราใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
ไม่ได้คิดว่าเป็นคนที่ เลวร้ายหรือว่าอะไรนะคะก็เพียงแต่ว่ามันก็มีสภาวะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาต้องเป็นแบบนั้นแต่ว่าก็ยืนยันคิดว่าไม่เรยาไม่ใช่คนเลว
มีเหตุผลอธิบายการกระทำของเธออยู่
ใช่ ค่ะ
ถ้าเป็นคนจริงๆนะคะสำหรับเรยาคุณชมพู่เป็นเพื่อนกันได้ไหมคะ
เป็นเพื่อนกันได้ไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะเราก็ห่วงแฟนเราเหมือนกันที่เรยาเป็นเพื่อนนะ แต่ว่า คือสำหรับชมชมก็รู้สึกว่าเรยาเป็นเพื่อนชมเพราะว่า
ค่ะ
ช่วงที่ถ่ายละครเนี่ยก็อยู่กับเขานานพอสมควรเพราะเราถ่ายทำกันหลายเดือนประมาณ9 เดือนแล้วก็เหมือนกับเรารู้จักคนคนนี้สัปดาห์หนึ่งเราต้องมาอยู่กับเขาเนี่ย 3-4 วันในการถ่ายทำใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็วันสุดท้ายที่ถ่ายฉากสุดท้ายซึ่งมันดันบังเอิญเป็นฉากสุดท้ายของเรื่องด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็รู้สึกใจหายว่าคนคนหนึ่งที่เรารับรู้เรื่องราวเขามาตลอดอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ ในภาคนี้ก็ลงเอยแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้มีความสุขนะเขา suffer อะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นเพื่อนได้ไหมก็เป็นไปแล้วค่ะก็รู้สึกว่า
ค่ะ
ไม่ว่าใครจะมองเขายังไงก็อยากให้เขา happy ค่ะ
ผมใช่ครับก็เป็น CK
ค่ะ
ครับผมเรียกง่ายก็ รู้สึก ก็พูดจริงๆก็คือแอบหนักใจครับผมเพราะว่าเล่นประกบกับพี่ชมพู่เลย <laughs> พี่ชมพู่เป็น เคยได้ติดตามผลงานพี่ชมพู่มาเรื่อยๆครับตั้งแต่หลายๆเรื่องแล้วก็ รวมทั้งด้านการร้องเพลงก็ชอบ ฝีมือของพี่ชมพู่ด้วยรู้สึกว่าตื่นเต้นมาก ที่ได้เล่นกับพี่ชมพู่นะ
ค่ะ ค่ะคือในชีวิตจริงดูเหมือนว่า CK จะหลงรัก
ครับผม
เรยาแต่บนเวทีต้องเป็นเรยาที่ทุ่มเทให้ CK
<laughs> ครับผมเดี๋ยวซ้อมก็ค่อยว่ากันใหม่ฮะ
อันนี้ได้เริ่มซ้อมร่วมกันหรือยังคะ
นอกจอ ยังครับผมประมาณช่วงเดือนมิถุนายนเดือนหน้าเนี่ยครับ
กำลังจะได้คิวค่ะเป็นกำลังใจให้
ครับผม
คุณ